สวัสดีค่ะ Ngamcheewa Channel วันนี้ลิก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูนมสดอะโวคาโดสูตรพร้อมดื่ม สูตรนี้อร่อยมากแล้วก็ทานง่ายมากๆนะคะ ใครไม่ชอบอะโวคาโดก็สามารถทานได้ค่ะ เราจะเน้นความหวานจากน้ำผึ้งเป็นหลักนะคะ อร่อยมากบอกเลยไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ อย่างแรกเราก็จะใช้อะโวคาโดพันธุ์ไทยนะคะ วันนี้เพราะว่าชงขวดเนี่ยมันจะขายไม่แพงนะคะ เราควรจะใช้อะโวคาโดในประเทศค่ะ ถัดมาเป็นน้ำผึ้งค่ะลี่ใช้ดอยคำ แต่ถ้าใครอยากลดต้นทุนกว่านี้จะใช้น้ำผึ้งที่ราคาถูกกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มกำไรให้กับเราตามเพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ นมข้นจืดช่วยเพิ่มความมันกลมกล่อมให้กับเมนูอะโวคาโดแล้วก็ช่วยกลบกลิ่นอะโวคาโดนิดนึงด้วยค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่น น้ำดื่มน้ำสะอาดใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำร้อนค่ะ ตัวนี้จะช่วยทำให้อะโวคาโดทานง่ายขึ้น คล่องคอแบบลื่นคอนะคะ ไม่รู้สึกเหนียวเหนียวนมสดเมจิเพิ่มความกลมกล่อมละมุนให้เมนูนี้เลยนะคะ รองจากอะโวคาโดแล้วก็นมสดนี่แหละเป็นส่วนผสมหลักค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำเลย ให้เลือกอะโวคาโดที่สุกแล้วนะคะ รสชาติจะอร่อยไม่ติดขมค่ะ ส่วนลูกเขียวๆแบบนี้คือยังใช้ไม่ได้นะคะ มันยังมีความแข็งๆอยู่ ลูกที่ใช้ได้ก็จะเปลือกสีคล้ำนิดนึงค่ะ แล้วกดลงไปเนี่ยก็จะมีความนิ่มๆนะคะ คืออะโวคาโดมันสุกแล้วผ่าตรงกลางอะโวคาโดนะคะ แบ่งเป็นสองซีกเลยค่ะ ผ่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ระวังปลายมีดเฉยๆค่ะ ส่วนตรงกลางมันจะมีเม็ดรองรับความคมอยู่แล้ว เห็นไหมคะ ของพันธุ์ไทยก็จะเป็นลูกเรียวๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เราแกะเม็ดออกมาจะแกะง่ายกว่าของนิวซีแลนด์นะคะ เนื่องจากว่าเปลือกมันค่อนข้างนิ่มค่ะแล้วเนื้อก็นิ่มด้วยเม็ดหลุดออกง่าย เราก็ใช้ช้อนตักเนื้ออะโวคาโดออกมาเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้เนี่ยใช้แค่ครึ่งลูกก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์เนาะ เพื่อรสชาติที่เท่ากันทุกครั้งนะ ลี่ก็เลยใช้อัตราส่วนเป็นกรัมดีกว่าค่ะ ตักเนื้ออะโวคาโดออกมาให้หมดนะคะ ตรงส่วนที่เป็นเขียวๆติดเปลือก อันนี้ก็คือขูดออกมาได้ให้หมดนะ ไม่ขมนะคะ ลองกินดูแล้วมันจะออกมันๆ แต่ว่าถ้าเป็นของไทยเนี่ยมันจะออกแบบจืดๆนิดนึงนะ ของนิวซีแลนด์จะมันกว่าค่ะ แต่สามารถขูดออกมาได้ทั้งหมดเลย ถัดมาลี่ก็จะชั่งน้ำหนักอะโวคาโดนะคะ สูตรนี้ลี่จะใช้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ จะได้ประมาณ ห้า ขวดนะคะ ลองดูแล้วไม่มากไปไม่น้อยกว่านี้คือกำลังดีค่ะ รสอะโวคาโดเข้มแต่ว่าไม่ขมนะคะ สามารถทานได้ง่ายสำหรับคนไม่ชอบกลิ่นก็ทานได้ นมสดเมจินะคะ สูตรนี้เราใช้ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นจืดจะได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ถ้ายิ่งใส่เยอะก็จะยิ่งกลบความอะโวคาโดค่ะ น้ำเปล่าเราใส่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ ส่วนน้ำผึ้งสูตรนี้เน้นทานง่ายนะคะ เราก็จะใส่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ใครชอบหวานน้อยกว่านี้สามารถลดได้เลยนะคะ ส่วนหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มได้จ้า เตรียมเครื่องปั่นและอะโวคาโดให้พร้อม จากนั้นก็เทนมสดลงไป หกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นจืด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ปิดฝากดปั่นหยาบก่อนนะคะ ให้อะโวคาโดค่อยๆแตกตัว จากนั้นก็เติมน้ำผึ้งเป็นอย่างสุดท้าย หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะที่ปั่นก่อนแล้วค่อยเติมน้ำผึ้งเพราะว่าตอน test เนี่ยเราเทน้ำผึ้งลงไปก่อนปรากฏว่ามันไปติดอยู่ตรงล็อกเกลียวของโถปั่นด้านล่างอะค่ะ เสียดายมากๆเลยเสร็จแล้วก็กดปั่นต่อแบบละเอียดจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยสมูทตี้เลยค่ะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย เตรียมขวดสะอาดแล้วก็ติดโลโก้ร้านเราลงไปเลยค่ะ เผื่ออร่อยถูกใจลูกค้าจะได้โทรมาสั่งถูก จากนั้นก็เทนมสดอะโวคาโดใส่ให้เต็มๆขวดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ไปสักพักหนึ่งอะโวคาโดมันจะยุบตัวเองไปอีกนิดนึงค่ะ ให้เราใส่ให้เต็มขวดเลยสำหรับขวดไซส์นี้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ จะใส่อะโวคาโดได้ทั้งหมด ห้า ขวด แล้วก็เหลือเศษอีกนิดนึงค่ะ จะเอาไว้กินเองก็ได้นะ เดี๋ยวลี่จะคิดต้นทุนแต่ละขนาดให้นะคะ ว่าใส่ขวด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เนี่ย แต่ละขวดเนี่ยจะมีต้นทุนเท่าไหร่กันบ้าง เห็นไหมคะ เหลืออะโวคาโดอยู่ในแก้วนิดนึงค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลยจะมีเสียงดังแกรกค่ะ แปลว่าฝาได้ถูกซีลเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เอาไปแช่เย็นก่อนค่ะ คืนหนึ่งแล้ววันพรุ่งนี้ก็เอาไปวางขายได้เลย ส่วนราคาก็ต้องไปตั้งกันเองนะคะ ตามค่าใช้จ่ายแต่ละร้านค่ะ คิดให้ได้แต่ต้นทุนเฉยๆ น่ารับประทานมากๆเลยไหมคะ สูตรนี้ confirm ว่าอร่อยทานง่ายแน่นอนนะคะ คนไม่ชอบอะโวคาโดเอาไปให้กินแล้วก็ยังบอกว่าอร่อยนะคะก่อนกินก็เขย่าเขย่าสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เปิดฝารับประทานได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย